สวัสดีครับผม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนของน้าป๋อนะครับ ก็ นะครับวันนี้ก็น้าป๋อก็ นะครับ จากเรื่องแรกที่น้าป๋อเคยเล่าไปนะครับ เมื่อคืนนี้ครับเป็น เรื่องเล่าน้าป๋อนะครับ เป็นเรื่องที่สมัย น้าป๋อยังเรียนหนังสืออยู่มัธยมต้นนะครับแถวบ้านของน้าป๋อแถวพระราม 4ครับ ก็ มีหลายคนเข้าไปชมกันนะครับ ผมแล้วก็คอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ยก็ รู้สึกดีใจครับขอบคุณนะครับที่ ยังมีคนเข้าไปชมกันนะครับผมนะ คิดว่าจะไม่มีคนดูแล้วจริงๆนะมีคนเข้าไปชมนะแต่ก็ ดีใจนะก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ว่า โตมาแล้วนะผม ผ่านมา5 ปีที่แล้วนะฮะก็เป็นเรื่องประสบการณ์ตรงของผมเลยนะฮะ ก็จะเล่าผ่าน กันให้ฟังนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับนะฮะขออนุญาตปิดไฟนะครับผม สร้างบรรยากาศ ให้มันน่าชมหน่อยถ้าเปิดไฟมันจะดูแบบไม่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ คือมันจะจินตนาการภาพไม่ออกนะครับผมอันนี้ก็ กินกาแฟไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคนติดกาแฟ ติดกาแฟ ก็ เรื่องที่ผมจะเล่า ให้ เพื่อนๆทุกคนฟังใน YouTube เนี่ยครับผม ผมตั้งชื่อเรื่องเลยนะครับว่า ผีห่วงรถนะครับผีห่วงรถนะครับผม นะครับผีห่วงรถนะครับผมนะ เดี๋ยวรับฟังกันครับขออนุญาตปิดไฟหน่อยนะครับเพิ่มบรรยากาศครับผม ไฟฉายไปไหนเอ่ย ครับผม นะครับผมก็ ประมาณสัก ปี 2557 ดีกว่านะครับผมปี 2557 ครับผม ก็ผมก็มีโอกาสนะครับได้ไปทำเป็นพนักงานรปภนะครับผม ที่หนึ่งแถวพระประแดงครับเพราะว่าบ้านผมอยู่สมุทรปราการพระประแดง พระสมุทรเจดีย์ยังไม่ถึงพระประแดงก็คือแถวเขตพระสมุทรเจดีย์นะครับผม ก็เป็นโกดังเคมีภัณฑ์นะครับรับส่งพวก เคมีอย่างเงี้ยไป ส่ง อีกที่หนึ่งนะเป็น สารเคมี นะฮะ แล้วก็ ผมก็อยู่คนเดียวนะที่นี่ก็รปภก็จะอยู่แค่คนเดียว เช้าคนหนึ่งวันคนหนึ่งก็หมุนเวียนกันไป ผมก็เริ่มเข้าไปทำที่นั่นได้ประมาณสัก ได้ 3-4 เดือนแล้วล่ะก็รู้งานแล้วล่ะนะว่าเป็นยังไงครับผมลักษณะงานนะครับผม นะ ก็เปิดประตูเข้าเปิดประตูออกเนี่ยแหละผมแล้วก็จด สารเคมีที่เขาไปส่งนะครับมันก็จะมีรถน้ำมันเนี่ยวิ่งอยู่ด้วยตอนกลางคืนกลางวันก็จะส่งเคมีกลางวันก็จะส่งน้ำมัน ไปให้กับสถานที่ที่หนึ่งนะครับผมนะ มันก็มีวันหนึ่งฮะผมอยู่กลางคืนนะก็ผมก็ค่อนข้างที่จะรู้จักกับ คนขับรถพวกนั้นนะแทบจะทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องมา กุญแจจากผมไงครับผม คือกุญแจรถเนี่ยเขาจะเก็บไว้ที่รปภใช่ไหมครับเวลาที่แบบ ใครจะมาขับเนี่ยใคร ที่จะแบบเอารถมาส่งเนี่ยแล้วก็จะกลับบ้านหรือใครจะออกเอารถไปเนี่ยต้องมากุญแจที่ผมซึ่งเป็นรปภที่นั่นนะครับผม นะครับผม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเป็นกิจประจำวัดนะ กลางวันก็ทำแบบนี้กลางคืนก็ทำแบบนี้ มีอยู่คืนหนึ่งผมเข้ารับกลางคืน นะ ผมมา ช่วงรับกลางคืน ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็ อยู่ในป้อมเปิดเพลงฟังวิทยุอะไรเงี้ยผมเหมือนเดิมๆที่ผมเคยทำนะ แต่รู้สึกบรรยากาศมันเงียบมาก เอ๊ะมันเหมือนมันหมองๆทุกทีมันไม่ค่อยเงียบอย่างนี้ฮะ มันหมองๆแล้วก็ ดูมันแบบมันเศร้าๆมันครึ้มๆมันหมองๆไงไม่รู้ว่ามัน เหมือนกับมันวิเวกอะทุกทีมันจะแบบดูแบบ มีเสียงมงเสียงหมาเสียงอะไรอย่างเงี้ยแบบรถเข้ารถออกตรงนี้มันเงียบผิดปกติไง แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร นะฮะไม่ได้คิดอะไร ก็มีรถตู้นะจาก ที่โรงงานเนี่ยแหละนะก็เป็นพวกรถแม่บงแม่บ้านอะไรเขาก็ มาเพราะมีบ้านพักคนงานพักอยู่ที่นี่ไงครับผม เราก็พักมาเราก็ แต่เราก็ด้วยความที่ว่าเปิดประตูอยู่แล้วเขามาก็ถามบอกว่า พี่ครับ ไปเที่ยวกันเพิ่งกลับเหรอครับ ในความที่ว่าเราก็ถามกันนะ ถามแบบเห็นแบบก็ไปกันมาดูมันเงียบเลยถามไปเที่ยวกันเลยครับ บอกเปล่า เพิ่นไปงานศพมา อ๋อไปงานศพญาติมางานศพคนที่ ทำงานที่นี่แหละ แต่เราก็ไม่ถามอะไรมากเราก็บอกว่าครับพี่ว่าคุยไปกลับมานั่งที่ป้อมอยู่ นะครับผม ก็ เหมือนเดิมนะช่วงดึกก็จะมีเนี่ยคนที่แบบว่าคนขับรถมาเอากุญแจมั่งมา เอากุญแจไปขับรถอย่างเงี้ยฮะมาส่งรถบ้างก็ฝากกุญแจเราไว้อะไรเงี้ย เวลามันก็ หมุนเวียนอย่างเงี้ยประมาณสักตี 1 ตี 2ก็มีรถเข้ารถออกรถเข้าบ้างรถออกบ้างอะไรเงี้ยนะ ผมก็นั่งอยู่ในป้อมหน้าเนี่ยนะฮะ ก็ มีพี่คนหนึ่งนะ พี่คนหนึ่งเนี่ยเขา มาที่ป้อมผมแล้วเขาก็บอกว่าขอกุญแจหน่อยนะ247อ่ะเบอร์แบบ เบอร์รถของเขาอะ6247อะไรนะผมก็จำไม่ค่อยได้ละ ซึ่งพี่คนเนี้ย เขาไม่ค่อยที่จะมาวิ่งมาที่นี่หรอกนานๆเขาจะมาทีหนึ่งเขาขับรถส่งน้ำมัน แต่ผมนานๆจะเห็นทีนึงอ่ะแต่เขาเป็นคนอารมณ์ดีอารมณ์ขันอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบพูดยิ้มอะไรตลกแบบแย่เราอะไรเงี้ย ไม่กลัวเหรออะไรเงี้ยแบบ คุยเล่นเนี่ยแบบแย่เราอะไรเงี้ยผมก็แบบ ไม่ซีเรียสอะไรหรอกนะฮะ นะ ไม่ซีเรียสอะไรนะผม ทีนี้ เขาก็มาขอกุญแจผมว่าพี่น้อง6247หน่อยครับผมก็ให้เขาไปพี่พี่ไม่เห็นนานเลยนี้ไม่ค่อยเข้ามาเลย บอกอ๋อ ช่วงนี้ ยุ่ง งานยุ่งไม่ได้มาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปก็แบบ เขาก็มาทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะมาขอกุญแจผมเรื่อยๆนี่แหละ ทุกวัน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 มาขอเงี้ยแต่ผมก็ไม่เคยเห็นแกขับไปเว้ย แกมาขอกุญแจแต่แกไม่ขับออกไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าแกคงแบบ มานอนอะไรเงี้ยเปิดแอร์นอนอะไรจะกลับบ้านอะไรเงี้ยมั้งแต่เราก็คิดอย่างนั้นนะเพราะเราไม่ได้สนใจอะไรก็ทำฟังเพลงฟังเรื่อยไปนะผม ก็พอเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ย พอเช้าก็ ว่าคุยกันเรื่องว่ามีคนขับรถเนี่ย ที่ โกดังอ่ะที่ ผมทำอยู่เนี่ยเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มันไปงานศพมันเป็นยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดถึงแบบ ผมก็ถามบอก ใครอะพี่คนขับรถคนไหนพี่ที่ว่าเสียชีวิตอะไรเงี้ยเขาเป็นอะไรพี่บอกอ๋อขับรถแล้วก็หัวใจวายอะไรไปอย่างเงี้ยนะ หัวใจวาย นะก็ ใครอะพี่คนไหนลักษณะตายไงผมอยากรู้เผื่อเขามาเนี่ย นะเผื่อเขามาเนี่ยผมจะได้รู้ว่าเป็นเขาอะไรเงี้ย ว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่คนอะไรเงี้ยผมก็พูดลักษณะแบบ อุ้ยนานกว่าจะรู้ว่าแกค่อยมาสมัยนี้งี้อ๋อคนนี้คนนี้จนได้ใจว่า เฮ้ยพี่คนนี้นี่หว่าใช่ไหมที่ไงที่ว่าเขามาเอากุญแจรถจากเราอ่ะคือกุญแจรถอ่ะกุญแจที่แบบจะไปเอารถเงี้ย ผมก็ถามว่าเขา เสียตั้งแต่วันไหนวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเสียตั้งแต่วันไหนวันที่เท่าไหร่ครับผม นะ ทีนี้ ก็จับใจมาจะรู้เป็นคนนี้อย่างเงี้ยแล้วก็บอกเฮ้ย อย่างงี้มันนู่นนี่วันนั้นผมยังเห็นอยู่2 วันที่แล้วเลยผมเห็นแกมาอยู่วันนี้วันนี้ก็ เฮ้ยเขามานี่หรือเปล่าแต่เขาห่วงรถนะอะไรเงี้ยเขาเป็นห่วงรถเขาอะไรเงี้ยเขารักรถเขามากเลยรถคันนี้ ผมไม่เคยให้ใครที่จะขับต่อยเขาเลยอะไรเงี้ย นะ ผมก็ฟังแล้วผมก็เริ่มกลัวแล้วไงเพราะว่าต้องอยู่คนเดียวนะดึกๆนะ ถึงจะมีบ้านพักอยู่ในนั้นก็จริงนะแต่ว่ามันก็ วังเวงนะครับผม เพราะเราต้องอยู่คนเดียวทั้งคืนครับผมนะ เป็นรปภเนี่ยมัน นะครับ มันต้องอยู่คนเดียวนะครับผมความสันโดษมันมีแน่นอนนะ ก็เหมือนเดิมครับผมก็นั่งอยู่เนี่ยก็มีลุงพี่เขาก็มาเหมือนเดิม เขาเคาะมาเขาถามว่า ขอกุญแจรถหน่อย เนี่ยขอกุญแจรถหน่อยโอ้โหทีนี้ มันอึ้งไม่ถูกเลยเราก็ไม่ได้แบบคิดอะไรมากมายไง เพราะว่ากำลังแบบฟังเพลงอะไรอัดเพลงอะไรเงี้ยชอบร้องคาราโอเกะอะไรในป้อมรปภอยู่แล้วร้องอะไรบางทีก็ฟังข่าวฟังอะไรพวกเนี้ย เล่น เฟซบุ๊กแชทกับ ผู้หญิงในกลุ่มบ้างอะไรเงี้ยเหมือนมันทำหลายอย่างจนลืมไปไงเขามาขอกุญแจเราว่าเอ้ย6247เลยครับ อ่ะผมก็อ่ะพี่เอาไปแล้วก็หยิบไปปุ๊บ พอเราไปปุ๊บเอ้ยเรานึกได้อ่ะพี่คนนี้ใช่คนที่แบบ เฮ้ยเขาเสียไปนี่หว่าเอาแล้วทีนี้นะ ความกลัวเริ่มมาแล้วครับนะ แต่เราก็คิดว่าเราอาจจะฝันไปก็ได้มั้งตื่นมาอะไรเงี้ยคิดแล้วขึ้นไปอีกผมก็เดินออกไปเลยด้วยความแบบกลัวบ้างอะไรแต่อยากจะรู้ไงมันเป็นยังไง เราอาจจะแบบเผลอหลับไปหรือเปล่ากึ่งหลับกึ่งตื่นหรือเปล่านะ เราก็ออกไปเลยปุ๊บก็เห็นสตาร์ทเครื่องนะ สตาร์ทเครื่องรถปุ๊บเขาก็ เปิดไฟนะให้เห็นเลยว่าเปิดไฟว่ามาแล้วก็เขาก็ยิ้มหันมายิ้มให้เราแล้วก็ชู2นิ้วนะครับผมชู2นิ้วว่าแบบ ทักทายเราอะไรเหมือนปกติเหมือนแบบเขาไม่ได้เป็นอะไรไง แต่เราก็กลัวปุ๊บสุดท้ายเราก็ ด้วยความกลัวเราก็เข้าป้อมรปภมาผมแล้วก็ เก็บอาการไว้อะไรเงี้ยคือไม่ออกไปไหนอะผมนะ เพราะว่ามันเนี่ยเราก็ต้องด้วยหน้าที่ของเราเราจะทิ้งป้อมไปก็ไม่ได้เราก็ต้องอยู่ ที่นั่นครับก็ แล้วเขาก็เปิดประตูขับรถออกไป เหมือนปกติเช่นเคย บีบแตรเราก็เปิดประตูด้วยความกลัวแล้วก็เปิดเข้าไปผม ครับผมเหมือนปกติทุกอย่างรถก็ออกไป นะ พอรุ่งเช้าเนี่ย ผมก็คุยเรื่องนี้ให้พวกคนที่นั่นเขาฟังก็บอกเฮ้ยใช่เหรออะไรเงี้ย บอกจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงในเมื่อว่ารถก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนเลยอย่างเงี้ยผมว่าผมก็เปิดประตูให้เขาไปเมื่อคืนนี้จริงๆผมก็พูดเรื่องนี้เขาให้ ผู้คนขับรถในที่นั่นให้ฟัง เขาบอกมาดูนี่ดิรถมันยังอยู่ที่เดิมไง นะเขาก็พาผมไปดูรถที่เขาอยู่มันยังจอดอยู่ที่เดิมอ่ะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าแล้วที่ผมเปิดประตูให้ รถพี่เขาออกไปเนี่ยมันหมายถึงอะไรไงครับผมนะครับผม ซึ่ง ไอ้เรื่องที่ผมเล่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเป็นแบบ เหมือนแบบเราดูหนังผีหรืออะไรที่แบบ sound effect อะไรให้มันน่ากลัวหรือแบบหมาหอนอะไรอย่างเงี้ยแบบที่เราดูหนังมันไม่ใช่มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า เหมือนเราปกติอะที่เราทำงานปกติเนี่ยเหมือนเราคุยกับคนอย่างเงี้ยที่เราไม่รู้ว่า เขาเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยความไม่รู้เนี่ย แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตปัจจุบันอยู่ในแบบในเรื่องการทำงานของเขาอะในชีวิตในการทำงานนี่ก็ทำงานทุกวันเนี่ย เขาก็ไม่รู้ตัวเองนะ แต่เราก็รู้แต่เรารู้สึกว่า เราก็พูดคุยกันไปปกติไม่มีอะไรนะ ครับผมมันก็แต่พอเรามานั่ง คิดทบทวนเราก็ถามให้คนมันก็กลัวแต่ว่าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของปกตินะคนที่แบบเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เขาอาจจะแบบ ยังอยู่ในวังวนนั้นอยู่นะครับยังไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วเขาเคยทำงานตรงนี้เขาก็ มาที่นี่นะครับผมนะครับก็จบไปแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับผม น่าจะถูกใจนะครับผมกับFC นะครับ หลายๆคนนะครับผม นะครับที่ฟังติดตามกันไว้นะครับผมนะครับเรื่องผีห่วงรถนะครับผมนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์มานะครับผมนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่2นะครับที่จะเล่าให้กันฟังนะครับ ถ้าเกิดมีคนชอบไปเยอะก็อาจจะมีเรื่องอื่นเล่ามาเรื่อยๆนะครับผมนะ เพราะว่ามันก็มีหลายเรื่องที่ว่าผมประสบพบเจอมานะครับผมก็ ขอบคุณนะครับที่ แวะเข้ามารับฟังช่องผมครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม